บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทำอะไรในศุกร์สุดท้าย ก่อนรอมฎอนอันนี้เวลาใกล้รอมฎอนเข้าไปทุกทีแล้วนะครับและวันนี้เป็นวันศุกร์และเป็นศุกร์สุดท้ายก่อนจะเข้าสู่รอมฎอนผมมีสักสามข้อนะครับที่อยากจะ ฝากเอาไว้ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างก่อนที่เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนโดยเฉพาะวันนี้เราเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ อันแรกเลยที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการเตรียม หัวใจ ที่จะเข้าสู่รอมฎอนเตรียมหัวใจให้รู้สึกอิ่มเอมอันนี้รวมถึงเราสามารถดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะบัลลิกนารอมฎอน โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้เราได้ก้าวเข้าสู่รอมฎอน ในสภาพที่มีความสุขสภาพที่มีความพร้อมที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันดับแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมหัวใจให้มีความรู้สึกอยากใครยังรู้สึกว่าตะขิดตะขวงหรือว่ารู้สึกไม่ดีเมื่อรอมฎอนมาถึงรู้สึกเป็นภาระที่ต้องปฏิบัติเนี่ยก็ให้ดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปรับหัวใจของเราอันนี้คือข้อแรกที่เตรียมคือเตรียมหัวใจอันที่สองก็คือ เตรียมด้านความรู้ เตรียมด้านข้อมูลต่างๆถ้าใครยังไม่ทราบเพราะว่ามันมันย่อมแตกต่างแน่นอนกุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูนอัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมูฮำหมัด จะเท่ากันหรือคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ เวลาถือศีลอดเนี่ยเท่ากัน สิบสามชั่วโมงเวลายืนละหมาดตะเราะเวียห์ก็บางทีก็ละหมาดใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้รับจากการถือศีลอด กับการละหมาดกิยามุรอมฎอนอาจจะไม่เหมือนกันก็เนื่องจากความรู้การตระหนักรู้ของเราหรือรวมถึงหัวใจของเราเช่นเดียวกันดังนั้น ถ้าเรายิ่งมีความรู้เป็นเคล็ดลับต่างๆที่จะทำให้เราทำอิบาดะห์ในรอมฎอนถือศีลอดอ่านกุรอานได้อย่างมีคุณภาพ มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราก้าวเข้าสู่รอมฎอนอย่างมีคุณภาพมากเท่านั้นและอันที่สามอันนี้ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน สำคัญเช่นกันนั่นคือ ด้านร่างกายเพราะบางคนเนี่ย <laughs> จะเข้าสู่รอมฎอนแล้วก็แบบว่าร่างกายไม่พร้อมสุขภาพไม่พร้อมการนอนหลับเอ่ยการอะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยเคลียร์งงเคลียร์งานต่างๆอันนี้ข้อที่สามนี่ก็สำคัญอย่ามองข้ามนะครับและสุขภาพร่างกายมันเป็นพื้นฐานที่เราจะสามารถทำอิบาดะห์ได้อย่างดีงามที่สุดฝากฝากไว้สามข้อศุกร์นี้เป็นศุกร์สุดท้ายแล้วก่อนจะเข้าสู่รอมฎอนช่วงท้ายของวันศุกร์ก็อย่าลืมดุอาให้อัลลอฮฺประทานเตาฟีกประทานฮิดายะห์ให้กับพวกเราทุกคนครับขอเป็นกำลังใจให้กับชาวเอ่อเอ่อชาวรอมฎอนผู้ที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนเอาใจใส่ในสามเรื่องนี้ครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์